แร่ธาตุแมกนีเซียมกับคุณภาพการนอนมีความสัมพันธ์กันอย่างไรวันนี้เรามาฟังกันนะคะ ข้อที่ 1 คือแร่ธาตุแมกนีเซียมเขาจะช่วยดูแลสมดุลอิเล็กโทรไลต์การเกร็งหดของกล้ามเนื้อในร่างกายของเรา ถ้าเกิดว่าเราขาดจะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยหดเกร็ง ซึ่งมันจะเป็นที่มาแห่งการไม่สบายตัวและทำให้เกิดภาวะการนอนหลับไม่สบายการนอนไม่หลับนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 แร่ธาตุแมกนีเซียมเนี่ยมีบทบาทสำคัญสำหรับระบบประสาทส่วนอัตโนมัติ ระบบพาราซิมพาเทติก ซึ่งพาราซิมพาเทติกคือระบบสมองที่ควบคุมระดับการพักผ่อนในร่างกายทำให้ร่างกายของเราเนี่ยผ่อนคลายนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 แร่ธาตุแมกนีเซียมมีส่วนในการช่วยปลดปล่อยสารสื่อประสาทหรือ neurotransmitter ตัว GABA นะคะ เมื่อ GABA เนี่ยมีการโดนปลดปล่อยให้เข้าไปใช้ในระบบประสาทที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณภาพการนอนของเราเนี่ยก็จะดีขึ้น และยังเป็นตัวที่ช่วยส่งเสริมนะคะพาราซิมพาเทติกระบบสมองส่วนอัตโนมัติที่ช่วยควบคุมในเรื่องของการพักผ่อนการหลับการนอนให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะแมกนีเซียมเนี่ยมีบทบาทในการลดระดับตัวคอร์ติซอล คอร์ติซอลเนี่ยคือฮอร์โมนชนิดหนึ่งนะคะที่ร่างกายเราเนี่ยผลิตออกมาเมื่อเจอกับสภาวะความเครียดนะคะ ซึ่งตัวแร่ธาตุแมกนีเซียมเนี่ยมันจะไปสนับสนุนระบบประสาทอัตโนมัติพาราซิมพาเทติกค่ะ ส่งผลให้คอร์ติซอลเนี่ยมีระดับที่ลดลงนะคะ ที่สำคัญเมื่อระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลลงจะผกผันกับฮอร์โมนเมลาโทนิน มีการหลั่งที่เพิ่มมาก จะทำให้คุณภาพการนอนของเราเนี่ยดีขึ้นนั่นเองค่ะ แมกนีเซียมไม่ได้มีดีแค่ในเรื่องของการนอนค่ะ เพราะเป็นแร่ธาตุที่ดูระบบกล้ามเนื้อนะคะ ทั้งกล้ามเนื้อเรียบแล้วก็กล้ามเนื้อลายในร่างกายของเราเนี่ยทุก area ทุกพื้นที่นะคะ ถ้าคุณอยากจะเลือกหาซื้อแมกนีเซียมมารับประทานนะคะฝ้ายแนะนำตัวแมกนีเซียม complex CEO Factory Thailand ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีแมกนีเซียมให้มากถึง 4 ฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมกลีเซอรอลฟอสเฟตนะคะ ที่เป็นสัญชาติแมกนีเซียมจากประเทศฝรั่งเศส ตัวนี้จะดูดซึมได้ใน pH ที่ค่อนข้างกว้างตั้งแต่ pH 2 จนถึง pH 8 นะคะ ไม่มีผลข้างเคียงต่อทางเดินอาหาร ตัวที่ 2 นะคะ ที่เป็นส่วนประกอบคือแมกนีเซียมตัว amino acid chelate แมกนีเซียมออกไซด์แล้วก็แมกนีเซียมซิเตรตนะคะ และ 4 ฟอร์มนี้เราคัดเลือกไปแล้วนะคะ ว่าเป็นฟอร์มที่ร่างกายเราเนี่ยจะดูดซึมไปใช้ได้ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถที่จะกดในตะกร้าใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะฝ้ายแท็กตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ CEO Factory Thailand นะคะ เราเป็นแบรนด์อาหารเสริมที่แตกต่าง เราเป็นแบรนด์อาหารเสริมที่มีโรงงานเป็นของเราเอง มีนักวิจัยเป็นของเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถควบคุมคุณภาพหรือว่าคุณภาพการผลิตตั้งแต่การนำสารสกัดเข้ามา ถึงการผลิตส่งถึงมือผู้บริโภค ถ้าคุณอยากจะรับประทานอาหารเสริมคุณภาพดีๆนะคะ อยากจะให้ CEO Factory Thailand เนี่ยเป็นหนึ่งตัวเลือกของคุณค่ะ